ปรับอารมณ์จากเหตุที่น่าสะเทือนใจมาเรื่องดีๆกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะ วันแห่งความรักอีก1สัปดาห์เท่านั้นค่ะ ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงทำเงินของชาวสวนกุหลาบทั่วประเทศเลย รวมถึงหมู่บ้านบนดอยสูง แหล่งปลูกกุหลาบที่ดีที่สุดในเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มตัดกุหลาบส่งขายกันแล้วนะคะ และอีกไม่กี่วันเท่านั้นก็จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหลายแสนบาททีเดียวค่ะ คุณมนตรีตระกูลสมบัติพาไปดูรายได้ของการขายกุหลาบของชาวบ้านที่นั่นกันค่ะ
สภาพที่โอบล้อมด้วยดอยสูงสลับกับหุบเขาบนความสูงกว่า 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลทำให้บ้านบวกเต๋ยตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมเป็นแหล่งใหญ่ในการปลูกกุหลาบที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ ชาวม้งที่นี่กว่า 100 ครอบครัวทำสวนกุหลาบทั้งหมดรวมกว่า 500 ไร่ ยิ่งใกล้วันวาเลนไทน์ชาวบ้านเริ่มตัดกุหลาบขายช่วงก่อนวาเลนไทน์ซึ่งจะได้ราคาดีที่สุด รวมทั้งธนายุทธและประกายทองเกษตรกรรุ่นใหม่ของที่นี่ซึ่งทำสวนกุหลาบพื้นที่ 4 ไร่ พวกเขาบอกว่าปีนี้อากาศแปรปรวนมีทั้งร้อนหนาวสลับฝนจนการแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยให้กุหลาบออกดอกก่อนวาเลนไทน์ทำได้ยากและกุหลาบปีนี้ยังก้านสั้นลงด้วยแต่โชคดีอยู่บ้างที่สวนของพวกเขายังมีกุหลาบออกดอกก่อนวาเลนไทน์เกือบครึ่งหนึ่ง
บางเจ้าก็ออกก่อน แต่ว่าบางคนก็ออกหลังเนี่ยค่ะ แต่ก็จะมีส่วนที่ตรงกับวาเลนไทน์นิดนึงนิดนึง1 ใน 3ส่วนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็สั่นเยอะมากเพราะว่าฝนมันตกไม่ดีอะค่ะ
ครับในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่สุดของปีสำหรับชาวสวนกุหลาบนะครับในสำหรับการทำเงินทำทองนะครับอย่างที่สวนแห่งนี้ช่วงวาเลนไทน์เพียง 3-4 วันก็คาดว่าน่าจะขายดอกกุหลาบได้ถึง 200,000 บาทครับ โดยกุหลาบจากที่นี่ส่งไปขายเกือบทุกตลาดทั้งในเชียงใหม่ปากคลองตลาดและโครงการหลวงช่วงวาเลนไทน์ความต้องการกุหลาบเพิ่มขึ้นทำให้ราคาจากสวนจะเริ่มขยับขึ้นราววันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ซึ่งจะสูงกว่าช่วงปกติ 2-3 เท่าตัวโดยเฉพาะกุหลาบสีแดงและขาวที่ได้รับความนิยมสูงสุด อย่างกุหลาบก้านสั้นตกเกรดปกติจากดอกละ 1-2 บาทจะขายได้ 6-8 บาทหรือกำละ 80 เป็น 250 บาทยิ่งกุหลาบก้านยาวเกรด A ราคาจะสูงไปถึงดอกละ 20-25 บาท ไม่น่าแปลกใจที่ธนายุทธจะบอกว่าช่วงวาเลนไทน์ 3-4 วันตัดกุหลาบขายเพิ่มขึ้นจากวันละ1,000 กว่าดอกเป็น 3,000 ดอกมีรายได้หลักแสนบาท
เฉพาะถ้าวาเลนไทน์ถ้าช่วงดอกดีๆก็จะอยู่ประมาณ200,000ฮะ
ครับกี่วันฮะ
200,000ต่อ <coughs> ถ้าตัดอยู่ประมาณ3 วัน 4 วันฮะ3 วันถึง4 วันก็จะได้อยู่ประมาณนั้นนะ
ครับ
คนทำดอกกุหลาบทุกคนก็จะหวังเฉพาะวาเลนไทน์ซะมากกว่า ช่วงอื่นๆก็จะแบบตัดขายเรื่อยๆพออยู่ไปได้อย่างเงี้ยฮะ
โดยช่วงก่อนถึงวาเลนไทน์เพียงไม่กี่วันจะทำเงินจากการขายกุหลาบได้ถึง1 ใน 4 ของยอดขายตลอดทั้งปีช่วยให้ชาวบ้านที่นี่มีรายได้ถึงหลักล้านบาทแต่ต้องอาศัยความใส่ใจอดทนดูแลกุหลาบให้ได้คุณภาพซึ่งจะขายได้ตลอดทั้งปีตราบใดที่กุหลาบยังเป็นสัญลักษณ์แสดงความรักความหวังดีที่มอบให้กันได้ทุกโอกาสมนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน